Big Surprise ที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนเลยที่ support กันตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Super Thanks คอมเมนต์ หรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจปรึกษาดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากเช็ค อืม Card of Time กันก่อนเนาะ ก็จะมีเลขที่เกี่ยวข้อง ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้อง แล้วก็วันที่เกี่ยวข้อง ไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปอ่านพลังงานอยู่แล้วนะคะ ไปฟังพลังงานตรงนั้นได้ ใบแรกค่ะ ราศีมังกรเลขสิบค่ะ ราศีมีน สิบสอง สิบเอ็ด แล้วก็เบอร์เจ็ดนะ เลขเจ็ดไม่ใช่เบอร์เจ็ด ราศีกรกฎเลขสี่ค่ะ วันพุธเลขสี่ แล้วก็ราศีเมษเลขหนึ่ง Sunday วันอาทิตย์เลขหนึ่ง เลขห้า และ วันพฤหัสเลขห้าค่ะ แถมอ่ะแถม Alpha and Omega คือ free choice นั่นเองนะคะ เฟิร์สเป็นภูมิแพ้อีกแล้วนะคะทุกคน ก็อาจจะเสียงอุดอู้นิดนึง จะพยายามแบบให้เสียงดังๆ อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาเช็คพลังงานนะคะ จากไพ่ทาโร่กัน เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่น้อง dragon ละกัน น้องมังกรของเรา น้องมังกรผู้น่ารักตะมุตะมิของเรานะคะนี่ Energy พี่ๆเขาเป็นยังไงกันบ้างคะน้องมังกร <coughs> Energy พี่ๆเขาเป็นยังไงกันบ้าง ขออนุญาตเช็คพลังงานหน่อยนะคะ ใบแรกค่ะ Two of Swords Energy แบบลังเลเวอร์ เลือกไม่ได้ ตัดสินใจยังไม่ได้ มีความลังเลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะ อืม หรือไม่ก็ไม่เลือกเนาะในช่วงนี้ แล้วก็ Five of Wands อืม โอเค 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 แล้วก็ The Emperor The Star ว้าว สวยงามมาก แล้วก็ Five of Swords ห้าดาบ ห้าไม้เท้ามาเต็ม Strength แล้วก็ Two of Cups โอ้ อะไรใดๆ Nine of Pentacles Ten of Cups มันไม่ค่อยแบบเชื่อมโยงกันเท่าไหร่เลยนะไพ่อะ ใต้สำรับเป็น Nine of Swords จ้ะ Hierophant ก็มา โอเค Energy ของคุณในช่วงนี้เนาะ มี The Emperor ขึ้นมา ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำ ถึงถึง power ที่มีในตัวคุณอะหรือการ control ชีวิตของตนเองได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่มีเหตุและผลเสมอนะคะ หรือเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ยังไม่มีหรือ แล้วก็ Five of Wands เนาะ ช่วงนี้อาจจะวุ่นๆหน่อยก็ได้ อาจจะมี conflict ต่างๆ นานามากมายเลยมีเรื่องที่จะต้องแบบต่อสู้นิดๆหน่อยๆ หรือกับคนรอบข้างก็ได้ คุณรู้สึกว่ามันว้าวุ่นวุ่นวาย หรืออาจจะเป็นถ้าไม่มีคนรอบข้างเลยก็การตีกับตัวเองนั่นแหละ เหมือนแบบความขัดแย้งในตนเองกับความคิดตนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือกับคนรักก็ได้ เพราะมีสองถ้วยขึ้นมา แต่สองถ้วยเนี้ยมันจริงๆมันขึ้นตรงกับนี้แต่มันมันอ่านแยกได้นะ มันหมายความว่าแบบเหมือนช่วงนี้คุณแบบได้เจอคนที่รู้สึกแบบโอเคด้วยอะ่ะ เออ รู้สึกแบบมันเข้าขากันได้ดีก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็แต่ว่า energy ในบาง energy <laughs> แล้วมีเก้าเหรียญอีกงงปะเนี่ยมันไม่เชื่อมโยงเลยนะสองถ้วยเก้าเหรียญเก้าเหรียญเป็นไพ่คนโสด โสดสวยรวยมาก โสดหล่อรวยมาก แล้วก็ Strength Strength นี่เป็นไพ่ของการ self love and respect นะคะ รักและเคารพตนเอง มีความแข็งแกร่งภายนอกดูอ่อนโยนแต่ภายในใจ คือเป็นคนที่แข็งแกร่ง ไร้ความกังวลในช่วงนี้ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไร คุณไม่กังวลนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรวุ่นวายเต็มไปหมดอะเออ แต่ว่าคุณแบบสามารถเคลียร์ความกังวลนั้นได้ก็ได้ หรือว่าคุณไม่ได้กังวลอะไร คุณวางใจมากกว่า เพราะเนี่ยมันมีพลังงานของ The Star ขึ้นมา เป็นพลังงานที่เชื่อมต่อกับดวงดาว เชื่อมต่อกับจักรวาลนะคะทุกคน เป็นพลังงานแห่งความหวัง อืม ความหวัง ซึ่งแบบความหวังของคุณมันไม่มีหมดอะเออ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอสำหรับคุณ แล้ว energy ของความสุขก็มา การ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก Divine ก็มานะคะ Hierophant ไม่ว่าช่วงนี้จะทำอะไรเนาะเฟิร์สรู้สึกว่าคุณจะได้รับการเกื้อหนุน support จะตัดสินใจอะไรก็ตามทางไหนก็ตาม มันจะดีกับตัวคุณเสมอนะคะ ขอให้คุณซื่อสัตย์กับตนเองอย่างแรกเลย เออ อยู่ดีๆคำนี้เด้งขึ้นมาปกติไม่เคยพูดคำนี้เลย ตั้งแต่อัดคลิปมาเนาะหลายคลิปมาก ไม่เคยพูดคำว่าซื่อสัตย์กับตนเองเลย แต่ว่ามันมันมันเด้งขึ้นมาเมื่อกี้ การซื่อสัตย์กับตนเองแล้วก็เหมือนเลือกอะเลือกทางที่แบบสมมติอ่าเรื่องอะไรดีเรื่องงานแล้วกัน มีงานหนึ่งที่ไม่ชอบแต่ว่าเงินมันดีกว่าแต่แบบมัน toxic มากมันนู่นนี่นั่นมันบั่นทอนจิตใจมาก แต่อีกงานหนึ่งเราชอบไว้แต่ว่าเราไม่แน่ใจเราไม่มั่นใจว่ามันจะดีไหมอะไรเงี้ยเราต้องเลือกสิ่งที่แบบเนี่ยสิ่งที่เรามี passion กับมัน สิ่งที่เราชอบมัน แล้วเราต้องเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความตื่นเต้น การวางใจอะไรเงี้ย อืม อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แล้วก็ Knight of Swords นะ เป็นช่วงของการขับเคลื่อนชีวิตนะคะของคุณ หลายๆคนอาจจะมีการพุ่งทะยานนะ พุ่งทะยานไปสู่เป้าหมาย ณ วันนี้คุณรู้แล้วว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร เออ คุณจะไปเส้นทางไหน คุณจะไปทางไหนนะคะ หรือไพ่กำลังจะบอกว่าถ้าลังเลอยู่อะ ไม่ว่าจะตัดสินใจในเรื่องใดก็ตามอะค่ะ เหมือนแบบให้ใช้เวลาคิดไตร่ตรอง อย่าเพิ่งแบบ เอ่อ ตัดสินใจด้วยความใจร้อนจนเกินไป เพราะว่าอัศวินถือดาบเนาะ ค่อนข้างที่จะมีความแบบใจร้อนนิดนึง แต่ก็เป็นคนที่แบบมีสติปัญญา อืม ไตร่ตรอง ไม่ต้องแบบเหมือนคิดซับซ้อนอะไรมากมาย เฟิร์สคิดว่าเนี่ยมันโอเคนะคะ แล้วก็ Ten of Cups หรอ เป็น energy ของความ fulfillment ของการเติมเต็มอะ เออ มันเต็ม มันอิ่ม มันฟูอะ มันอิ่ม มันฟู มันมีความสุขนะ นะคะ ยิ่ง energy คุณมีความสุขมากเท่าไหร่นะ คุณจะยิ่งเชื่อมต่อกับจักรวาลได้มากขึ้นเท่านั้น มีความสุข มีความพอใจในชีวิต มีความพอใจในปัจจุบัน ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบอย่างที่เราเคยแบบวาดไว้ หรือว่าที่เราไอ้นี่ไว้อะค่ะ แต่ว่าณวันนี้เราสามารถมีความสุขได้ หรือชีวิตเรามีปัญหาอยู่ตอนนี้ เราสามารถยิ้มได้ไหม ยิ้มกับอะไรได้บ้าง เนี่ยแหละคนที่หาสิ่ง หาเขาเรียกหา หา เห็น คนที่เห็นอะไร คนที่เห็นความสุขรอบตัวได้แบบง่ายๆ มันจะได้เปรียบตรงนี้นะคะ ข้อได้เปรียบเลย แล้วก็มันจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการ manifest หรือว่ากฎแรงดึงดูดด้วย ยิ่งเราพอใจในปัจจุบันมากเท่าไหร่ใช่ไหม มันก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา มันจะไม่มีความขาดแคลนอะ เออ พลังงานแห่งความขาดแคลนเขาเรียกอะไร เป็นคลื่นเนาะ คลื่น vibration อะ โอ๊ย จะจามทุกคนนะ <laughs> เป็นคลื่นของความขาดแคลนเนาะ แล้วก็ อ่ะ ลืมพูด nine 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 of Pentacles เป็น energy ที่ เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยว <laughs> จะจามทุกคนขออภัยนะคะ อาจจะชะงักนิดนึง เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยว อืม เก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณได้ทำไว้ ที่คุณได้โปรยมันไว้ สร้างมันไว้ต่างๆ มันอยู่ในจุดที่แบบ เหมือนคุณได้มีเวลาชมนกชมไม้หลายๆทางหรือหลายๆอย่างมันเป็นเริ่มเป็นอิสระมากขึ้นอะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินอะ เออ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเฟิร์สเห็นว่าเดี๋ยวมันมีแววนะที่จะแบบดีหรือว่าปัจจุบันมันโอเคอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้วอะ อืม มันอาจจะมีแค่คอนฟลิกต์บางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเท่านั้นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Big Surprise ที่อะไรนะ Big Surprise ที่คาดที่คุณคาดไม่ถึงคืออะไร Big Surprise ที่คุณคาดไม่ถึงคืออะไรบ้างคะ Big Surprise ที่คุณคาดไม่ถึงคืออะไร อุ๊ย เดี๋ยวกล้องตกปะเนี่ย ก็จะใช้ไพ่นี้ ต้องหาอะไรมาวาง โอเค ได้แล้ว พอดีที่ตั้งเฟิร์สมันไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่อ่ะ แบบเฟิร์สเอียงมาทางนี้หมดเลยใช่ไหม มันให้มันเป๋อะ แล้วมันแบบไอ้ฐานมันน่าจะไม่หนักพอ ฐานมันไม่หนักแน่นมันก็สามารถล้มได้เนาะ ก็เหมือนเรานั่นแหละ อ่า ได้ข้อคิดไปอีก <laughs> เวลาที่ฐานมันไม่แข็งแรงเนาะ มันก็ล้มง่ายพังง่าย เพราะฉะนั้นเราก็ไปช้าๆ มาช้าแต่ชัวร์ดีกว่า อะไรวะเนี่ย พูดอะไรไม่รู้ ทุกคน เออ เขาเรียกอะไรอะ กกกนะคะ อย่าไปฟัง บางทีเฟิร์สก็พูดไปเรื่อย Big Surprise ที่ทุกคนคาดไม่ถึงคืออะไรคะเจ้ ไพ่สำหรับนี้นะคะ ชื่อเจ้แสงเดือนนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะงงว่าเฟิร์สเรียกเจ้ไหน คุยกับแม่ซื้อหรือเปล่า เปล่า คุยกับไพ่ Big Surprise ที่ทุกคนคาดไม่ถึงคืออะไรคะเจ้ เริ่มเลย โอ้ สามดาบ เก้าไม้เท้า หกถ้วย หนึ่งดาบ ว่าเมื่อกี้สองดาบ ตอนนี้หนึ่งดาบนะ สองถ้วยก็มา เอ้ย The Lover ก็มา ความรักหรอ ว้าย เก้าถ้วย โอ้โห ขนลุกเลยทุกคน แค่เห็นไพ่นะ แปดไม้เท้า หนึ่ง หนึ่งถ้วย แล้วก็เก้า เก้าเหรียญ ใต้สำรับเป็นอะไร เปิดมาให้โลกรู้ Nine of Swords เหมือนเดิมเลย ใต้สำรับ เขาจะจะบอกอะไรนะ Big Surprise ที่คุณคาดไม่ถึงหรอ ก่อนหน้านี้ ถ้ามี มีความผิดหวังในเรื่องของความรักมา หรือว่าแบบฉันเอียนแล้ว ฉันรู้สึกเอียนกับความรักแล้ว รู้สึกแบบ ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองอะ ฉันไม่ต้องมีก็ได้อะ เออ ฉันไม่ต้องมีก็ได้ แต่เหมือนจะมานะคะ Big Surprise เนี่ย อาจจะมาในรูปแบบของคนรัก หรือว่าคน คนในอดีตชาติก็ได้ อุ๊ย ทุกคนมันมาเวนี้จริงๆนะ คือจะไม่อ่านความรักไม่ได้เลย ปกติเฟิร์สจะไม่ค่อยอ่านเรื่องความรักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าแบบใครไม่ ไม่ชอบในเรื่องความรัก เฟิร์สก็ขออภัยด้วย เพราะว่าเคย เคยมีอะ แบบว่ามีผู้ชมที่เข้ามาอะไรเงี้ย เหมือนเขาไม่ เขาเป็นสายปฏิบัติไง แล้วเขาไม่ได้มุ่งเรื่องความรักอะไรเงี้ย เออ แต่กลับจะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นบาง บางพลังงานก็ได้ ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็จะเป็นเรื่องของกัลยาณมิตร partner อะไรเงี้ย หุ้นส่วนในการทำงานต่างๆนานาได้หมดนะคะ แต่ว่าวันนี้ เราจะเน้นไปที่ความรู้สึกใหม่ๆ ความรักอะไรใหม่ๆที่เข้ามา คนที่เข้ามานั้นอาจจะวน อาจจะเป็นคนในอดีตชาติ จริงๆทุกคนแหละที่เจอกันอะ เป็นคนที่เราเคยเจอกันมาอยู่แล้วอะ เออ จากภพชาติไหนก็ไม่รู้มั่งแหละ อืม เราเคยเจอ เราเคยพบปะกันแล้ว บางคนอาจจะรู้สึก เฮ้ย ทำไมฉันคุ้นหน้าจัง ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกัน อะไรแบบนั้นก็ได้ค่ะ เนี่ย ไม่ว่าจะเคยผิดหวังในเรื่องความรักหรือความเจ็บอะไรมาก็ตามอะ หนึ่งเลยเราจะต้องเคลียร์ปมเราก่อน เรามีปมอะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าปมตรงนี้มันถูกเคลียร์แล้วทุกอย่างมันเปิดเลย เพราะว่าตัวคุณมันมีความมั่งคั่ง มีความอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเองอะ ฉันไม่ต้องมีก็ได้นะความรัก แต่มีก็ดี ไม่มีก็ได้ ฟีลนั้น แล้วก็สามดาบเนี้ยมันบ่งบอกถึงเรื่องแบบ ปมในอดีตที่เคยเกิดขึ้นอะไรที่ยังฝังใจอยู่อ่ะ อืม ไพ่บอกว่าถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความกลัวที่เกิดขึ้นจากปมในอดีตอ่ะ มันจะมีนะ อย่างเช่นแบบเราเคยผิดหวังเรื่องความรักใช่ไหม เรากลัวความรักไปแล้วอะ เราไม่กล้าที่จะมีความรักอะ เอ้ย มันจะ จะ จะทำยังไงต่อไป พอมีคนเข้ามาฉันปิดกั้นเลยจ้ะ ฉันปิดกั้นเลย ฉันไม่เอา เดี๋ยวฉันโดนแบบฉันเสียใจอีกนู่นนี่นั่น หรือฉันอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไพ่บอกว่าลองเปิดใจดู อืม ลองศึกษาดูใจอะไรเงี้ย คุณก็จะมีวิธีแบบเหมือนคุณเคยผ่านสมรภูมิต่างๆนานามาแล้ว อุ๊ย เพิ่งเห็นเก้าถ้วยทุกคนลืมพูดเลยเหมือนกัน คล้ายกันเลย ความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีและฉันมีก็ได้ไม่มีก็ได้ความรักอะ เออ มันจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตคุณที่เป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันอย่างกระทันหันเกิดขึ้น หนึ่งเลยอะ เรื่องของความสุขเนี่ยเต็มเปี่ยม energy ใหม่ๆ ข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูฟ่องละอองเฟอร์มากๆนะคะ อาจจะมีการสื่อสารเข้ามาก็ได้จากคนเก่า เอ้ย เออ เนี่ย อันนี้ไพ่การสื่อสารใช่ไหม อันนี้เรื่องของแบบอะไรเก่าๆ คนเก่า เพื่อนเก่าอะไรได้หมดเลย อาจจะมีการติดต่อกลับมาจากคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ คนรู้จักเก่าที่เคยแบบเจอหน้าค่าตาเคยคุยกันหรือเป็นแฟนเก่าก็ได้ อืม ไม่รู้ว่าอะไร หรืออาจจะเป็นคนในอดีตชาติก็ได้ ได้มีการพบปะกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุ้นเคยกันง่ายจัง ทำไมมันสนิทกันไวจังวะ เออ ทำไมมันคุ้นเคยกันง่ายจัง สนิทกันง่ายจัง เหมือนแบบ มันเหมือนแบบ มันอะไรมันก็ไหลลื่นไปหมดเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเรื่องใบนี้มันเป็นเรื่องของการสื่อสารเนาะ เฟิร์ส เฟิร์ส เฟิร์สคิดว่ามันอาจจะมีการสื่อสารอย่างรวดเร็ว อาจจะมีการที่แบบ เอ้ย ได้คุยกันแบบอยู่ดีๆก็ได้คุยกันตึ๊ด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 เลยอะไรเงี้ย อืม ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ สองถ้วยเหรอ เอ่อ อ่ะ หนึ่งดาบ ไปที่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบนี้มันหมายถึงการที่ก่อนหน้านี้มันมีสองดาบขึ้นมาใช่ไหม ในไพ่ใบแรกในการเช็คพลังงาน ส่วนหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะ เดี๋ยวคุณจะได้รับสายสัญญาณบางอย่าง แล้วคุณจะตัดสินใจได้ หรือจะเป็นคลิปนี้ก็ได้นะ เป็นคลิป คลิปนี้แหละที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาให้คุณลังเลใจ หรือจะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างอ่ะ เออ นะคะ อาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ อาจจะเกิดขึ้นแบบในอนาคตก็ได้ อันใกล้หรืออันไกลก็ได้ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันมั่นใจขึ้นว่ะในการตัดสินใจ สัญชาตญาณ intuition มันกระตุ้น มันกระตุ้นอะไรบางอย่างให้คุณแบบ เฮ้ย ฉันมั่นใจ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองว่ะ อะไรเงี้ย ไม่มีอะไรที่ฉันต้องกลัวแล้ว ไม่มีอะไรที่ฉันจะต้องกลัวอีกต่อไป เออ ฉันจะสนุกไปกับมัน ฉันจะท้าทายไปกับมัน ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มักเป็นแรงบันดาลใจให้เราเสมอนะคะ โอ้ย พูดไปก็จมูกตันไปนะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงมันแบบรบกวนหรือว่าฟังไม่ค่อยชัดนะคะ เฟิร์สพยายามพูดให้แบบไอ้นี่ที่สุดละ โอเค ตอนนี้กี่นาทีละ เฟิร์สคิดว่าเฟิร์สน่าจะอ่านชัดเจนแล้วเนาะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา ไม่มีอะไรมากเลย จากหน้าไพ่เนี่ยมันแบบ เป็นเรื่องของประสบการณ์นะ ไพ่ใบเก้า เก้าไม้เท้าเนี่ย เรื่องของการประสบการณ์หรือการเขาเรียกอะไร การเลือกจับทางของตนเองอะ บางทีแบบคุณไม่ได้เลือกตาม สมมติว่าเส้นทางไหนที่คุณไม่ได้เลือกตามใจตนเองอะ มันอาจจะรู้สึกเหนื่อยผิดปกติ หรืออาจจะรู้สึกไม่โอเคมากกว่าปกติอะ อืม คุณจะแบบไม่ค่อยมีความสุข คุณจะเหนื่อยเกินไปหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันมีเส้นทางที่คุณสามารถเลือกเองได้ ตัดสินใจได้นะคะ ไพ่บอก มันมีเส้นทางที่คุณสามารถเลือกเองได้ ตัดสินใจได้ แล้วคุณจะมีความสุขกับมัน คุณจะได้รับการ support คุณจะได้รับการเกื้อหนุนสิ่งต่างๆ และเนี่ยมันคือความรู้สึกใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นความภูมิใจ ความแบบดีใจ ความใจฟูที่แบบ เฮ้ย ดีใจว่ะ ที่แบบเลือกทำสิ่งเนี้ย ดีใจว่ะ ที่ฉันตัดสินใจแบบนี้ ดีใจว่ะ ที่ฉันมั่นใจแบบนี้ ดีใจว่ะ ที่ฉันเข้มแข็ง มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองหมดเลยนะ ไพ่หนึ่งถ้วยอะ เออ แล้วส่วนสองถ้วยเนี่ยก็ อาจจะเป็น กำไรแล้วกัน กำไรที่เข้ามา เพราะว่าเราเต็มแล้วไง เนี่ยดูดิ เป็นคนเต็มมาก พูดเลยว่าเป็นคนที่เต็มมาก ฟูมาก คนที่เข้ามาดูนะ ถ้าคุณยังไม่ฟู คุณจะต้องเหมือนปรับพลังงานให้ให้ฟูมาถึงแบบเนี่ย เก้าเหรียญ เก้าถ้วยเนี่ย เป็น energy ที่แบบ ฉันอยู่คนเดียวแล้วฉันก็มีความสุข มีความสุขมากๆ ฉันไม่ได้โหยหาความรักเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้ามีเข้ามาฉันก็โอเคคุยได้ นู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยค่ะ โอเคนะ ถือว่าแบบเลิศมาก แล้วเป็น energy ของกฎแรงดึงดูดด้วย เป็น energy ของการแบบลอยตัว อยู่เหนือแบบสิ่งต่างๆแล้วอะ อยู่เหนือแบบข้าวของ อยู่เหนือเงินทองอะ ซึ่งแบบคุณ คุณไม่ได้เอาเงินแบบ คุณ คุณไม่ได้ให้เงินแบบอยู่เหนือกว่าคุณอะ เออ คุณไม่ได้ถูกเงินควบคุมหรอ จะเรียกว่าไงดี เออ เงินเป็นพลังงานสูงใช่ไหม แต่คุณอะอยู่ระดับเดียวกันอะ เออ ประมาณนั้น คุณอยู่ระดับ พลังงานคุณอยู่ระดับเดียวกับเงิน แล้วซึ่งมันจะดึงดูดเข้ามาได้แบบดีมากๆ อืม แต่ถ้าเกิดว่าพลังงานเรายังไม่ถึงเก้าถ้วยใช่ไหม เราสามารถทำได้ เราสามารถฝึกได้ ของพวกนี้มันฝึกได้หมดเลย มันอาจจะยาก มันอาจจะไม่ชินในช่วงแรกๆ มันอาจจะแบบ เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้สักทีเนี่ย เอ้ย ฉันก็แบบ นู่นนี่นั่น ฉันก็ยืนยันคำ มันมีจะมีคำพูดยืนยันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไอ้ ไอ้คำพูดยืนยันเฟิร์สก็คิดว่าช่วย ช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนจริงๆและส่วนหลักๆเลยมันอยู่ที่ใจกับความคิดเราเนี่ยแหละ เมื่อไหร่ที่แบบเราฝึกจิตเราฝึกใจเราให้มันวางใจได้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่อะ เนี่ยแหละทุกคน เออ เดี๋ยวมันจะมาเอง มันจะแบบ มันจะเหนือความคาดหมายจริงๆนะ ตรงเนี้ยนะคะ โอเค ต่อไปเรามา ฟังคำแนะนำ แนะนำ <laughs> ลิ้นพันกันแล้ว แนะนำจากไพ่ Oracle แล้วก็เดี๋ยวมาส่งท้ายด้วยไพ่ข้อความกันนะคะ จาก Angel Number คุณพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไหมครับ Speak Counsel การหาคำปรึกษาขอคำแนะนำจากคนที่คุณไว้ใจจากผู้ใหญ่จากอะไรก็ตามอ่ะ อืม ปรึกษาแล้วคุณจะได้คำแนะนำที่ดีมากๆนะคะ คุณจะได้รับการ guideline อ่ะ อืม แล้วก็ study to know yourself เรียนรู้จากชีวิตของคุณ สิ่งต่างๆที่ผ่านมา คุณได้เรียนรู้อะไรมันบ้าง ประสบการณ์ที่ผ่านมา บทเรียนที่คุณได้เจอ คุณได้เรียนรู้อะไรมันบ้าง คุณเก็บมาแบบทบทวนไตร่ตรองดูไหม หรือว่ารู้สึกผิดกับมัน กับสิ่งที่แบบเคยทำพลาดอะไรเงี้ย หรือเป็นการเรียนรู้จากนิสัยตนเองก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันหมดเลย การเรียนรู้นิสัยตนเอง เราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไร เนี่ย แล้วที่เขาบอก ที่ไพ่เนี่ยบอก บอกแบบเนี้ย เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราเข้าใจตัวเรา เราก็จะเข้าใจคนอื่นด้วยเหมือนกัน มันเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วมัน แล้วมันจะไม่มีการทำร้ายอะไรกันอีกเลยอะ อย่างเช่นเนี่ย เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ใช่ไหม พอ แต่ว่าเราเปลี่ยนตัวเองได้ พอเราเปลี่ยนตัวเอง พอเราแบบเนี้ย เราเริ่มเข้าใจตัวเองอะ เราจะยิ่งแบบไม่อยากทำร้ายใคร ไม่อยากว่าใคร ไม่อยากบ่นใคร ไม่อยากนู่นนี่นั่น ไม่อยากแบบไปสร้างวาระให้แก่กันและกันอะ อืม เพราะว่าทุกๆคนน่ะเหมือนกันแหละ คนเหมือนกัน มีพลังงานเส้นสายเดียวกันนะคะ ทำ เราทำอะไรกับเขาอะ สุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาที่เรา ไม่ว่าจะเป็นการคิด พูด หรือทำ ทุกอย่างเลย ทุกคนลองไต่ตองดูดีๆนะ คิดตามเฟิร์สนะ เฟิร์สคิดว่าบางคนก็แบบทันอย่างที่เฟิร์สพูด แต่บางคนเฟิร์สอาจจะอธิบายลึกลงไปอีก ลึกลงไปนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดบางที เมื่อก่อนเฟิร์สไม่ได้เข้าใจแบบนี้นะ เมื่อก่อนเฟิร์สก็แบบเหมือนปัญญาเฟิร์สยังไม่ถึงหรือว่าเฟิร์สไม่รู้ดิ เออ มันยังไม่เปิดอ่ะ มันยังไม่เปิดให้เฟิร์สรู้ว่าเฟิร์สแบบเข้าใจยากอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เฟิร์สรู้แล้ว เฟิร์สเริ่มแบบเข้าใจ เออ เริ่มเข้าใจมาระดับในระดับหนึ่งแล้ว ก็คือคิดพูดทำสิ่งใดอ่ะ อืม เขาเรียกอะไร เมื่อ เมื่อ เออ <laughs> เอาละ ไปนอกโลกอีกแล้ว เอ่อ การคิด การพูด การกระทำในทุกๆความคิดพูดทำเนี่ย มีผลต่อเราทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าเราจะคิดอะไร เราคิดลบเนี่ยแหละ มันก็จะวนอยู่กับความคิดเนี่ย อืม วนมาไม่จบไม่สิ้นนะคะ เราจะคิดจบเป็นไหม เราจะพูดจบเป็นไหม พูดจบ แล้วเราจะทำจบเป็นไหม อืม กระทำทุกอย่าง อย่างเช่นแบบ อะไรก็ตามที่มันไม่มีภาระตามหลังเรามา อืม การพูด พูดให้จบ พูดให้เคลียร์ อะไรเงี้ย อืม นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจไหมนะ เพราะว่าเฟิร์สอะเหมือนอธิบาย อธิบายไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน ชึบ Re- retreat อ่า retreat ก็คือการ ละ นะ เออ เหมือนการละทิ้งสิ่งต่างๆ การถอยกลับ การละทิ้งอะไรก็ตามที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณ อะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้คุณควานหาเลย หรือคุณแบบ เออ แบบเขาเรียกอะไรอะ ไล่ตาแบบควานตาหาเลยว่า เอ้ย หรือว่าเนี่ย ควานตาหาในตัวเราเนี่ย ใน ในความรู้สึกในจิตเราว่า มีอะไรบ้างที่เราควรจะปล่อยเรื่องนี้ได้แล้ว เราควรจะถอยหลัง เราควรจะหันหลังให้กับเรื่องนี้ได้แล้ว เพราะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยนะคะ อืม Keep the faith ความศรัทธาเหรอ ศรัทธาอันแรงกล้า หนึ่งเลยอะ สิ่งที่แบบเราควรศรัทธาที่สุดก็คือตนเอง อืม เราห้ามลืมข้อนี้เด็ดขาดนะคะ พลังแห่งความศรัทธา เราเชื่อมั่น เราศรัทธาในตนเองมากเท่าไหร่เนี่ย สิ่งต่างๆจะพาเราขับเคลื่อน เราศรัทธาตัวเองก็แปลว่าเราศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะ เนี่ยยิ่งตัวเราฟูมากเท่าไหร่อะ พลังงานเรามันก็จะยิ่งแบบแผ่ไปได้มากเท่านั้น แล้วก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เฟิร์นเห็นผีเสื้อ เป็นการ transformation แล้วกัน เป็นการ transformation ตัวเองอะไรเงี้ย ด้านที่เราแบบไม่โอเค การขัดเกลาตัวเราอะ อะไรก็ตามที่เราแบบ เฮ้ย เราอยากปรับอะไรเงี้ย อืม ก็ทำได้ อีกใบหนึ่งแล้วกัน ask for help หรอ ถามเพื่อการช่วยเหลือใช่ไหม เหมือนแบบ อันนี้เฟิร์นคิดว่าน่าจะประมาณแบบหาคำตอบ หรือขอความช่วยเหลือ เออ ขอความช่วยเหลือจากอะไร หนึ่งเลยเฟิร์นคิดว่าเนี่ยเห็นไหม เขาส่องเงาตัวเองนะ ก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละ เราสามารถพูดคุยถามตัวเองได้เลยเวลาที่เรามีปัญหา ช่วงที่เราจิตว่างๆอ่ะ เราจะได้รับคำตอบ ถ้าทุกคนเคยได้ยินเรื่องของ higher self หรือว่าครูรู้ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ย บางทีเราพูดกับตัวเองอ่ะ แบบ เฮ้ย ทำอย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ย มันจะมีข้างในบอกดีทำเลย เออ แต่ก็ต้องระวังอีกตัวหนึ่งบอกว่า เฮ้ย มันจะดีปะวะ อีกตัวหนึ่งเหมือนเป็นตัวอัตตาเนาะ เป็นตัวอัตตาที่คอยขวางกั้น แต่เราฟังในอะไรที่มันเป็นบวกอะ เออ เป็นคำตอบที่เป็นบวกเข้าไว้ค่ะ เนี่ย เราจะได้คำตอบนะคะ หรือการทำสมาธิก็ได้ เพื่อความชัดเจนก็จะช่วยได้เหมือนกัน นะคะ โอเค ประมาณนี้ต่อไปอ่ะ เรามาปิดท้ายด้วย ไพ่ข้อความกันนะคะ ยังไงเธอก็ต้องทำสิ่งนี้ อ่า ทำอะไรเอ่ย เลี่ยงไม่ได้นะคะ แปดแปดแปด สำเร็จเร็วได้ ทำไมต้องสำเร็จช้า หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นี่คือภารกิจสำคัญของเธอ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ เนี่ย อะไรก็ตามที่เราแบบกังวลไปก่อน คิดไปก่อนเนี่ย ปัจจุบันมันยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหม อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งคิดไปก่อน อืม มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบหนักขนาดนั้นก็ได้ หนึ่งแปดหนึ่งแปด อย่าสร้างความสับสนให้กับตัวเอง ห้า หก ห้า เรียนรู้จากมันสิ อ่า เนี่ย เหมือนอันนี้ใน study to know yourself อะ by Oracle ที่เปิดมาเมื่อกี้เนาะ เรียนรู้จากมัน สิ่งที่ผ่านมา ประสบการณ์ บทเรียน ไอ้หนักๆของเราอะที่เราเจอมา เออ ที่มันแบบหนักมากๆ นะ เราสามารถแบบหยิบตรงนั้นมานะคะ สี่ศูนย์สี่ จงก้าวต่อไป ใช่ แล้วก็ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ไม่ใช่ อ้าว อะไรวะน่ะ เก้าศูนย์เก้าศูนย์ ใจเย็นๆก่อน และสุดท้ายค่ะ แปดหนึ่ง ใส่ใจมันให้มากกว่านี้ อาจจะเป็นเรื่องของการโฟกัสก็ได้นะ สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราสนใจแบบงานของเราหรืออะไรที่เราทำอยู่ค่ะ ให้ใส่ใจมันให้มากกว่านี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย